เด็กหนุ่มต้องการจะทดสอบความแม่นยำของคันธนู แต่โค้ชกลับสัมผัสหน้าเขา โค้ชตำหนิเขาว่ามีช่วงบนของร่างกายที่อ่อนแรง จากนั้นก็เยาะเย้ยมือที่แข็งทื่อของเขาว่าเหมือนเท้าไก่ ทุกคนรอบข้างเริ่มหัวเราะเยาะเขา แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าเด็กหนุ่มคนนี้เคยเป็นถึงอดีตแชมป์เยาวชนระดับประเทศ เขาสามารถยิงเข้าเป้าได้อย่างแม่นยำแม้หลับตา เขาเริ่มเรียนยิงธนูตั้งแต่อายุเพียงสามขวบ เขามีเทคนิคเป็นของตัวเองอยู่แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงนิ่งเงียบต่อหน้าคำสบประมาทของโค้ช ในช่วงพัก นักเรียนคนอื่นๆ ยังคงล้อเลียนเขา โดยบอกว่าเขาไม่สามารถแม้แต่ฝึกฝนพื้นฐานให้เชี่ยวชาญได้ เมื่อวันรุ่งขึ้นมาถึง เด็กหนุ่มเตรียมตัวฝึกซ้อมตามปกติ เมื่อโค้ชเดินผ่านมา เด็กหนุ่มก็ใช้วิธีการยิงส่วนตัวของเขาอีกครั้ง และยังจงใจยิงให้พลาดเป้าด้วย โค้ชโกรธมาก เขาได้ยกเลิกสิทธิ์การแข่งขันระดับประเทศของเด็กหนุ่ม โชคดีที่แฟนสาวของเด็กหนุ่มรีบมาขอความเมตตา เขาจึงได้รับอนุญาตให้เข้าแข่งขันได้ ก่อนวันแข่งขัน โค้ชได้ประกาศทีมคู่ต่อสู้ และนักเรียนทุกคนต่างก็กลัวเกินกว่าจะเข้าร่วม พวกเขาบอกว่าไม่มีโอกาสชนะเลย โค้ชบอกให้พวกเขาฝึกฝนให้หนักขึ้น คู่ต่อสู้ของพวกเขามาจากโรงเรียนสอนยิงธนูที่มีชื่อเสียง ซึ่งเคยชนะการแข่งขันชิงแชมป์มาหลายปี แต่เด็กหนุ่มก็ยังคงใจเย็น เขาไม่เคยให้ความสำคัญกับพวกเขาเลย ในไม่ช้า พวกเขาก็มาถึงสถานที่แข่งขัน ทีมคู่แข่งดูมีความมั่นใจและเตรียมตัวมาอย่างดี การแข่งขันเริ่มต้นขึ้น ในรอบแรก คู่ต่อสู้ทำคะแนนได้ สิบ เต็ม จากนั้นก็ถึงตาของเด็กหนุ่ม เพื่อแก้แค้นโค้ชที่เคยดูถูกเขา เขาจงใจยิงให้ห่างจากจุดศูนย์กลางของเป้า โค้ชเห็นดังนั้นก็เชื่อว่าทีมของพวกเขาจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน ในไม่ช้าก็มาถึงรอบสุดท้าย ทีมคู่แข่งเริ่มฉลองกันตั้งแต่เนิ่นๆ นั่นเป็นตอนที่เด็กหนุ่มเอาจริงในที่สุด เขาใส่หูฟังอย่างสงบและเปิดเพลงฟัง ทุกคนต่างตกตะลึง จากนั้นเขายิงและทำคะแนนได้ สิบ เต็ม เขาและผู้เล่นอีกคนได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ทันใดนั้น สายฝนก็โปรยลงมา ทว่าผู้เข้าแข่งขันทุกคนยังคงยืนหยัดโดยไม่สะทกสะท้าน ในขณะนั้นเด็กหนุ่มตามหลังอยู่หนึ่งแต้ม เพื่อนร่วมทีมส่งเสียงเชียร์เขา เขารู้สึกถึงพลังที่พลุ่งพล่าน เขาเล็งเป้าไปที่คะแนน สิบ เต็ม เขาหลับตาปล่อยลูกธนู และลูกธนูก็เข้าเป้า เขาทำคะแนนได้ดีที่สุดของงานนี้ทั้งหมด ในท้ายที่สุดเขาก็ชนะการแข่งขัน และกลายเป็นแชมป์ยิงธนูระดับประเทศ